ไม่สูงค่า ลองตั้งเป็นอันก้นเฮาตั้งลมฟ้าทบหญ้าอยู่นั่น เมื่อไปเป็นมาตั้งเป็นโควิด สิบเก้า นั่นก็เมื่อป่นมาก้นเฮาไหลทบหญ้าตั้งเป็นอันให้แห้งตั้งน้ำ เตค้นขึ้นปื้นเก่าเส เอาตั้งเป็นอันให้แห้งสิบอันนั่นมาไข่ในปันพี่น้องเฮาเขาในค่ะอ้อ ตั้งเป็นอันที่หนึ่งในค่าจื่อห้องว่าแอนโทนินในค่าอ้อ ปอเป็นมาเมื่อปีคริสต์ปากปลายหกสิบห้า มีตั้งเป็นอันจื่อห้องว่าแอนโทนิน ปอเป็นมาในลมฟ้า ตั้งเป็นอันในเป็นตั้งเป็นอันให้แห้ง อันแต่เป็นมาในเมืองโรมัน มีข่าวลือกันว่าตั้งเป็นในจับมาจ้อมตับซึกโรมัน อันออกข้าวตั้งกว่าภายตั้งออกที่เมืองอียิปต์ จำเมืองอียิปต์และตุรกี ก้วยกาว่าเจิ้งในเซตา อำไปฮู้แจ้งแลงหลีว่ามันลุกตีไหลมาแต้ๆในคาอ้อ ย้อนเปิดตั้งเป็นอันในเส เฮ็ดให้ก้นเมืองก้นซึกลู่ตายตั้งนำตั้งหลาย มีก้นลู่ตายหนึ่งวันไหลถึงสองเหงก็ตัวนับก้นอันลู่ตายกอบตั้งเป็นในโฮมตั้งหมดถึงหมอกห้าล้านก็ย้อนเปิดตั้งเป็นอันพุดปอกขึ้นมาในเสสร้างลองลู่แล้วตั้งน้ำเจมลองการก้าขายในปังลายอินเดียและลองก้าขายกูเส้นตั้งตั้งนำตั้งหลายในคาอ้อ ตั้งเป็นอันที่สองในค่าตั้งเป็นแต่แปลติก ตั้งเป็นอันในก็เป็นตั้งเป็นอันให้แห้ง อันพุดปอกขึ้นมาแทงเมื่อปีคริสต์เฮงสามปากสี่สิบหกต่อถึงเฮงสามปากห้าสิบสาม มันเป็นตั้งเป็นอันให้แห้งแลเฮ็ดให้ก้นตายนำแต้ๆย้อนว่าในกับปานนั่นก้นเฮาอำไปคึดกาบเมื่อหนังเมื่อเหลียวแล ตั้งเป็นก็จังไรเป็นหึงยาว ก้นก็ไล่ตายน้ำ ก้นอันตายกอบตั้งเป็นอันในโฮมตั้งหมดนำถึงสองปากล้านก็ มันเฮ็ดให้ก้นเฮาในโลกลู่ตายกว่าถึงสามปนหนึ่งปน ตั้งเป็นในลูกตีปฏิริยาเพเจอพันอยู่จอมหนูในตอนการกุนเอชาอันแต่เป็นมา อันแต่เป็นมาลูกตีกุนเอชาจับมาจอมก้นอันออกข้าวตั้งมาตีตาเฮเมืองอิตาลีต่อโปแจกแพ้ โตถึงกุนยุโรปลาดกันว่าตัวตายก้นอันตายกอบตั้งเป็นอันในณทับถมกันซ้ำป้อเหมือนหนังร้อยซ้ำป้ออ่ำจางพังอ่ำจางเผาในคาอ้อก้นอันจับตั้งเป็นอันในมีผางห่างจ้อมผิวหนังพดจ้ำจ้อมคอจ้อมขา และเป็นไข้หนาวไอออกเลือดและกำเนิดสุดอันให้เสเปิ้นก็ตายไล่ในภายในสองวันถึงเจ็ดวัน ก้นอันตายกอบตั้งเป็นอันในเนื้อหนังมันเตเย็นเป็นสีล้ำย้อนว่าเลือดออกใต้ผิวหนังในคาอ้อ ตั้งเป็นอันที่สามในค่า The Columbian Exchange ในค่ะเนาะแต่เป็นมาในปีคริสต์เฮงสี่ปากเก้าสิบสองเมื่อพ้องซึกสเปนเข้ามามีอำนาจที่หิมปังไหลโคลัมเบียตั้งเป็นก็ลูกตียุโรปเสลามเข้ามาจอมหิมหอมภายตั้งจันกุนเม็กซิโกย้อนเปิดตั้งเป็นนั่นเสก้นเมืองตั้งนำตั้งหลายลู่ตายกว่าถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อหนังกุนฮิสปานิโอรามีก้นตั้งหมดหมอก หกหมื่น ก่อในปีเฮงห้าบากสี่สิบแปดตัวนับก้นอันอยู่ในกุนนั่นลดย่อมลงกึดเหลือห้าปากก้อก้วยในค่าตั้งเป็นอันที่สี่ในค่า The Great Plague of London ถึงมาในปีเฮงหกปากหกสิบห้าเป็นตั้งเป็นไห้แห้งตีในเมืองอังกฤษก้นเมืองนั่นยืมยำกันว่าลองตั้งมันมาจอมหนูจอมแมวแลลองหวยห่างอันเฮ็ดให้หนูไล่ใจอยู่เสเฮ็ดให้เป็นตั้งเป็นมาเหมือนหนังหมาแมวเจอในก็ไล่ถูกก้นคาตายแปดตั้งน้ำก้นเมื่อนั่นยุ่มยำกันว่ามันเป็นสาเหตุอันเฮ็ดให้เป็นตั้งเป็นมาในค่าก้วยกาหนึ่งแค้นเฮ็ดให้มีหนูนำมาเหลือเก่าแทงติ๊กติ๊กในค่าอ้อตั้งเป็นอันที่ห้าในค่าตั้งเป็นโคโรราเป็นเมื่อในปีคริสต์เฮงแปดปากสิบเจ็ดตั้งเป็นอันในอ่อนตั้งสุดแต่เป็นมาที่เมืองรัสเซียมีคนลู่ตายนำเหลือหนึ่งล้านก็ตั้งเป็นในจับกันจอมลอยน้ำแลตั้งกินตั้งเป็นจับถึงก้นซึกอังกฤษกว่าแพร่ถึงเมืองอินเดียมีคนตายเตื้อแทงหมอกหนึ่งล้านก็ไว้นั่นตั้งเป็นก็แพร่ถึงเมืองอังกฤษสเปนแอฟริกาอินโดนีเซียเมืองแคเมืองญี่ปุ่นเมืองอิตาลีเยอรมันและอเมริกาเจ้าในในคาออต่อพอถึงในปีคริสต์เฮงแปดปากแปดสิบห้าจังเฮ็ดออกยายามันไลเสยดยาไลในคาออตั้งเป็นอันที่หกในค่าตั้งเป็นกาล่าตั้งเป็นแฟลตปอกที่สามตั้งเป็นอันในไลเป็นม้าแทงปอกหนึ่งเป็นปอกที่สามในปีคริสต์เฮงแปดปาห้าสิบห้าแต่เป็นม้าที่เมืองแขลามถึงเมืองอินเดียและฮ่องกงตั้งเป็นในเฮ็ดให้ก้นตายนำถึงสิบห้าล้านก่อตั้งเป็นในมันยามเป็นปอกกำหนึ่งในปีคริสต์ห้าปากสี่สิบเอ็ดป่นมาต่อถึงห้าปากสี่สิบสองกำที่สองนั่นก็เป็นตั้งเป็นอันชื่อห้องว่าแต่แบล็ติกเป็นเมื่อในปีเฮงสามปากสี่สิบแปดในค่าปอกที่สามในก็เจอตั้งเป็นแพจอมหนูจอมมัดหนูเจอในในค่าอ้อ
ตั้งเป็นอันที่เจ็ดในค่า
อำนั้นตั้งเป็นไข้หวัดหลง ป่อเป็นมาเมื่อปีคริสต์ เหงแปดปากแปดสิบเก้า ไข้หวัดหลงป่อเป็นมากำอ่อนตั้งสุดที่ในเมืองรัสเซียเจอแมงตั้งเป็นแต่เพจอมวันนอกเสเข้าถึงในเมืองหลงว่ายนั่นเหิงมาไลเพจอดตั้งยุโรปในข้าวตั้งหนึ่งปีก็แพถึงอเมริกาเหนือและแอฟริกากำเลินในปีเหงแปดปากเก้าสิบมีคนลู่ตาย กอบตั้งเป็นในถึง สามแสนหกหมื่น ก้อในค่าอ้อ ตั้งเป็นอันที่แปดในค่าตั้งเป็นไข้หวัดหลงสเปนป่อเป็นมาเมื่อในปีคริสต์เหงเก้าปากสิบแปดตั้งเป็นในก่อลูกตีโตสัตว์อันมีปีกเสเป็นมาล้ำถึงก้นเฮาเมื่อปานนั่นตั้งเป็นอันในก่อไลว่าให้แห้งแต้ๆมีก้นตายกอบตั้งเป็นอันในนำแต้ๆโฮมโตนับก้นตั้งโลกอันตายกอบตั้งเป็นอันในมีถึงห้าล้านก่อตั้งเป็นอันในเป็นตั้งเป็นอันคาอาซักก้นเฮานำเลอเสเปิ้นอันหนึ่ง ย้อนว่าตั้งเป็นอันในลูกตีเมืองสเปนแจกแผมาแลจังไลห้องจื้อว่าไข้หวัดหลงสเปนในค่าก้นเป็นตั้งเป็นอันในมันมีผางห้างเมือนนังขีดจามไอก้นขึ้นจ้อมโตต้องกว่าเจอในคาอออยู่ๆตั้งเป็นยังไปแลกลายเจอพันให้แห้งขึ้นแท่งในข้าวตั้งสามปีที่ในยุโรปและอเมริกามีก้นตายนำถึงหนึ่งปากล้านก้อก้นตายกอบตั้งเป็นในยังนำเลอเสก้นตายกอบซึกกำผาปอกหนึ่งลูกก่อนในคาอ้อ ตั้งเป็นอันที่เก้าในค่าตั้งเป็นไข้หวัดหลงเอเชียเมื่อในปีเหงเก้าปากห้าสิบเจ็ดไข้หวัดหลงเอเชียนั่นก็เป็นเจ้าพันธุ์เหลียวกันตั้งไข้หวัดหลงสเปนในค่าอันในเต้ก็เป็นตั้งเป็นหนาวนกอันว่านั่นค่ะอ้อในปอกในมีก้นตายโตนับโตตั้งโลกมีหนึ่งล้านถึงสี่ล้านก็ที่แต่ตั้งเป็นอันในแต่แต่เป็นมาตีฮ่องกงเสเพจอดในเมืองแขถึงสหรัฐอเมริกาอังกฤษ ก้วยกาไล่ว่าเป็นกับปานอันกำลีอีกหนึ่งย้อนว่าก้นกับปานนั่นก็คึดกาบเหลือเก่ามาเส เฮ็ดยายามันออกไล่ จังเฮ็ดให้ตั้งเป็นนั่นเย็นหายกว่าแปดในค่า ตั้งเป็นอันที่สิบในค่าตั้งเป็นไวรัส เอ็กไอ วี อำนั้นแทงจื้อหนึ่งห้องว่าตั้งเป็นเอดตั้งเป็นในแต่เป็นมาเมื่อในปีคริสต์เหงเก้าปากแปดสิบเอ็ดยืมยำกันว่าตั้งเป็นในเป็นมาตีลิงอ่อนตั้งไว้นั่นตั้งเป็นในจังเข้ามาถึงตีก้นเสเป็นตั้งเป็นกินสามาแล้งต่อมน้ำเหลืองไว้เสนั่นมาเจอแมงตั้งเป็นในจังแลกลายเจอพันเสเป็นมาตั้งเป็น เอ็กไอ วี อำนั้นตั้งเป็นเอดในในคาอ้อ เจอแมงตั้งเป็น เอ็ก ไอ วี ในติดจับกันลอยตั้งสายเลือดอสุจิแลน้ำนมลูกตีแม่เสติดจับลูกลูกตีผู้หญิงผู้ชายโฮมป้องกันเส ก็จังจับไล่ลูกตีเข็มอันหมอยาเขาซ้ำปันก้นเป็นเสอันอ่ำมดใสนั่นก็จังจับไล่สังเตแตกเนื่องตั้งตั้งเป็นต่างอันในจึงตั้งเป็น เอ็ก ไอ วี ในก็เป็นตั้งเป็นอันให้แห้งหรือเสเปิ้นอันหนึ่งมีก้นตายย้อนมันนำเหลือสาวห้าล้านก็ต่อถึงย่ำเหลียวก็ยังอ่ำมี ยังอ่ำไปมีผู้ค้นคว้าก็ไหลอันเฮ็ดออกยายามันไหลลีลีก้อยมียายาอันห้ามไว้ก็นั่นก้อยไหนค่ะ ก้อยกาเฮ็ดให้ตั้งเป็นในจากหายกว่าในค่ะอ้อ ตั้งเป็นอันที่สิบเอ็ดในค่ะตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ตั้งเป็นในแต่เป็นตั้งเป็นอันเฮาฮาตึกทบหันอยู่เมื่อเหลียวในค่ะอ้อก้อยกามันเตสุดเซงไลเมื่อไหลนั่นแต่อำไปมีไผฮู้ไล ไลฮู้ข่าวว่านอกเมืองแต่เฮ็ดยามันออกไลเย้าในค่ะอ้อตาเตแจกเพกว่ากูเมืองเมืองนั่นแต่ตึกหยาบอยู่เจอเฮาฮาก็โหลไลพังสตินำน้ำนางหือเฮาเตอำไลจับตั้งเป็นไหนค่ะเมื่อเลียวแต่ก้นอันติดจับโควิด สิบเก้า ตัวตั้งโลกมีนำถึงแปดสิบเอ็ดล้านปลาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามเหงเก้าปากเก้าสิบห้าล้านปลายก้นอันหายแค้นขึ้นมีสี่สิบห้าล้านปลายก้นอันตายกว่ากอบโควิด สิบเก้า ตัวตั้งโลกมีหนึ่งล้านปลาย ก้อยกาตั้งเป็นใน ไผยังไปฮู้ไลว่ามันเตสุดเซ็งหายหลายกว่าเมื่อไหลในค่ะอ้อ